สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพา เพื่อนๆมาพบกับ ต้นไม้มงคล เป็นไม้มงคลในกลุ่มอโกลนีมานะครับ ก็อโกลนีมาตัวนี้มีชื่อว่าโคตรเศรษฐีนะครับ เนื่องจากว่าต้นนี้ได้รับแสงแดดที่ อาจจะน้อยไปนะครับ อาจจะไม่เพียงพอ อาจจะไม่ถึง 50% นะครับ คือต้นไม้ต้นนี้ชอบ แดดที่อยู่ประมาณ 50% นะครับ ก็คือชอบแดดปานกลาง ถ้าได้รับแสงแดด โดยตรงเนี่ยใบจะไหม้นะครับ แต่เนื่องจากต้นนี้ได้รับแสงแดดน้อยจนเกินไป อาจจะทำให้สีไม่เข้มเหมือน ต้นที่ชื่อว่าโคตรเศรษฐีนะครับสีเขาจะซีดๆหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยสดงดงามนะครับ ลักษณะเส้นใบนะครับ ที่ชื่อว่าเรียกโคตรเศรษฐีเนี่ยอโกลนีมาตัวนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับไม้อโกลนีมาโคตรเศรษฐีเนี่ยก็เป็นไม้ที่สวยอีกตัวนะครับ นี่ครับก็เส้นใบจะเป็นสีชมพู แล้วก็จะเป็นจุดขาวๆนะครับ แล้วก็มีจุดขาวๆและสีชมพูปะปนกัน พื้นใบเป็นสีเขียวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไม้มงคลในกลุ่มอโกลนีมาเป็นไม้อโกลนีมานะครับอโกลนีมาเนี่ยก็เป็นไม้ที่เพื่อนบ้านเรานิยมชมชอบกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซีย ไม่ว่าจะเป็นประเทศ ฟิลิปปินส์หรือว่าประเทศอินโดนีเซียนะครับ สามประเทศเหล่านี้นะครับ เขาชอบที่จะสะสมไม้ในกลุ่มนี้กัน ก็เป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละครับ ไม้ในกลุ่มนี้เลยสามารถที่จะทำรายได้ให้กับบ้านเราเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยเพาะปลูกแล้วได้ผลดีนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นหลากหลายตัวเลยนะครับ ซึ่งอโกลนีมานะครับ ผมว่า ในบ้านเราเนี่ย ผมว่ามี ไม่น่าจะต่ำกว่า100สายพันธุ์เลยนะครับ คร่าวๆนะมีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอโกลนีมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโคตรเศรษฐี ซึ่งการเลี้ยงการดูแลไม้อโกลนีมานะครับอโกลนีมาเนี่ยเขาชอบแสงแดด 50% แบบเต็มวัน อาจจะปลูกให้อยู่ใน ใต้สแลนนะครับ ใต้สแลนแล้วก็ จะโดนแดดทั้งวันทรงพุ่มก็จะสวย แต่ถ้าเป็น 50% แบบครึ่งวันอันนั้นก็จะน้อยไปแล้วแสงแดดก็จะน้อยไปนะครับ แล้วทรงพุ่มก็จะไม่ตรง แต่ถ้าปลูกในที่โดนแดดเยอะมากเนี่ย อาจจะทำให้ใบหงิกใบงอใบไหม้หรือว่าใบสั้นใบเล็กใบไม่สมบูรณ์นะครับ ไม้ตัวนี้อย่าลืมนะครับชอบแสงแดดปานกลางส่วนน้ำนะครับไม้ที่ชอบแสงแดดปานกลางหรือแดดรำไรเนี่ยการให้น้ำก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับ 2-3 วันให้ครั้งหรือใช้ดินที่มีความโปร่งมีความร่วนซุยสามารถเก็บความชุ่มชื้นในดินได้นะครับก็จะทำให้ต้นไม้ต้นนี้คงทนต่อสภาพแวดล้อมและก็มีความสวยสดนะครับใบเนี่ยก็จะ สวยประมาณนี้นะครับ อย่างต้นนี้อย่างที่ผมบอกนะครับโดนแดดน้อยไปนะครับทำให้สีอาจจะมาไม่เต็มที่ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาพบกับไม้มงคลอโกลนีมานะครับใครที่สนใจจะปลูกไม้ในกลุ่มนี้นะรับรองได้เลยว่าต้องเตรียมพื้นที่ไว้เยอะๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ หากันไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยความโดดเด่นของใบก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งโคตรเศรษฐีอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็มีความโดดเด่น พอสมควรนะครับแล้วก็ เป็น สายพันธุ์ที่ให้ลูกดกนะครับคือหน่อเขาจะเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าปลูกแล้วก็ดูแลอย่างสม่ำเสมอ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็จะพยายามสรรหาต้นไม้สวยๆไม้มงคลสวยๆดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆมาชมกันทุกวันนะครับช่วงค่ำๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ